มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาปาไม่ปัก แบบสไตล์แปลกๆลองดู
อ่า
อ่าอาจจะแข่งอาจจะแข่งกับพ่อค้าก็ได้
เออ
นะอืมอาจจะแข่งกับพ่อค้า
ได้เลยครับนี่
เดี๋ยวก่อน
ลองดูลองดู
คือว่าหนึ่งดอกคือหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ปาไม่ปักหนึ่งดอกคือหนึ่งตัว
อ่า
อ่าเที่ยวตามอำเภอใจเราจัด
<laughs>
<laughs> อ่าทุกคน เรียบร้อย
โอเค
นะ
ปลาธรรมดาก่อนเหรอท่าน
ก็ ปลาธรรมดาธรรมดาเล่นๆก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลาแข่งกับพ่อค้า
แข่งกับพ่อค้าก็ได้ครับนี่เอาแบบฮาๆม้วนๆพอครับนี่
แข่งกับพ่อค้า
ปั๊บ
นั่นแน่
เดี๋ยวดูวิธีเดี๋ยวดูวิธีของพี่ชินนะ
ปั๊บ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ชิน
ยังไม่ได้ นั่นไง
นั่นไง
โอ้โห
ได้เลย
อ้าว
โอ้
นั่นแน่
เกือบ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 
แสดงว่าพ่อค้าจะชนะแล้ว
โอ
นั่นแน่ <laughs>
้
นี่ถ้าไม่ปักหนึ่งดอกครับผมแจกตัว
เป็นยังไงล่ะ
แจกหนึ่งตัวแจกหนึ่งตัว
ใหญ่ อ่าครับ
ระยะก็ใช้ได้นะครับทุกคน
ก็ประมาณนี้เนาะประมาณ
ระยะได้ครับระยะได้อ่า
เดี๋ยวลองลองขอไปอีก
ถือว่าใกล้ไหมท่านไหนถือว่าใกล้ไหม
ใกล้ ง่ายนะเนี่ยถือว่า
ไกลมากครับระยะสองเมตรทำยังไงก็ได้เราดักไป นั่นไงได้แล้ว
นั่นแน่
เห็นไหม
นั่นไงต้องหมุนลูกดอกด้วยใช่ นั่นไงสองตัว
นั่นแน่ สองตัวได้ไปแล้ว
<laughs> เย้สองตัว
คือว่า
ถือว่า
อย่างเงี้ยเก่งกว่าพ่อค้าครับ
<laughs>
เอาอย่างนี้ไหมท่านท่านปลาธรรมดาเนี่ยยังไงก็ได้
ใช่ต้อง
ท่านปลาแบบ
แปลกๆหลับตาไหม
เอาแบบ หลับตาไหม
เออมา
ท่านจะได้ไหมลองดู
น่าจะได้ไหม
โอเคไหม
หลับตาเนาะ
อ่า
หลับตาปลาหลับตาปลา
ลองดู หลับตาปลาลองดูเอา
หลับตาปลา
โอเค
เอาเอาอะไรเอาแมสเอาแมสปิด
เอาไหมก็ได้ท่านแม่ก็ได้
อ่ะ นะ
เอาเอาเอาแมสปิดตาแล้วลองปลาลอง
ลองดูลองดู
<laughs> ก็จะได้ปะ โอ้มืดตึ๊บ ขนาดปลาง่ายๆก็ยังไม่ได้
อืมลองดู
ปลาง่ายๆก็ยังไม่ได้ อ่าโอเคไหม
อ้าวกี่นิ้วกี่นิ้ว
อ่าห้านิ้ว
ตอนนี้กี่นิ้ว
สิบนิ้ว
เฮ้ยมีมือเดียวเว้ยตอนตอนนี้กี่นิ้วเอาเอาดิ
มือเดียว หนึ่งนิ้ว
ไม่ถูกเอาโอเคแสดงว่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะ
โอเค
มันมืดไปหมดเลย
อืมเอา
เดี๋ยวจะลองปลาลองดู
กี่ดอกกี่ดอกกี่ดอก
เอาปิดตาเราเสียบพ่อค้าครับผม
<laughs> เดี๋ยวปากคานะเว้ยใจเย็นนะเว้ย
โอ้
ติดติด
ติดใช่ไหม
อ่าสามดอกจัดไป
ไม่น่าจะได้หรอกดูดูแล้ว
อ้าวสามดอก
สามดอก
เออ
ไม่น่าจะได้
สามดอกจัดไป นั่นเนี่ย ดอกหนึ่ง
อันนี้ อันนี้เอาจริง
เอาจริงนะ เอ้าโหดูดิท่านผลงาน
โอ้
เป็นไงถ้าปิดตา
ก็ตาไปตายากอยู่นะมันมืดมันมืดไปหมดเลยทุกคนมันมืดมืดไปหมดเลย
ใช่ไหม อืม
ยากยากถือว่ายาก นะ
ครับก็
ปลาไกลๆสัก เอาสักระยะนี้เลย
ขยับมา สักหนึ่งเก้ามั้งท่านหนึ่งเก้า
ฮะ เอาสักนี่เลย
ประมาณนี้กี่เมตรวะเนี่ย
นี่ ระยะนี้ระยะนี้เจ้าได้ป่ะเนี่ย
ระยะนี้มันจะยากหน่อยครับเพราะว่าพ่อค้ากินอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> อันนี้ไกลนะไกลนะท่าน
ระยะนี้ไกลนะ
ถือว่าไกลนะ
อ่า
สามเมตรครึ่ง
ยากยาก
นั่นเนี่ย
นะเดี๋ยวนะ
<laughs>
โอ้ย
มันเนี่ย
ไกลไกล
<laughs>
โอ
โอ้โห้ ไกลไกลนี่จะยากนะ
ไกลอยู่ไกลอยู่ยากยาก
เนาะ ไกลนี่จะยากนะ
อืม ไปสามเมตรครึ่งเนาะ
โอ้
ยากยากยาก
ประมาณประมาณ
นี่งานที่ไหน
ขำ
สำหรับคลิปนี้ก็เล่นให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะอืมก็ถือว่ายังคง เหมือนเดิมยังได้เหมือนเดิม นะอ่ะโอเคครับ
ปิดตาได้ไหม
ปิดตาไม่ได้เลย
ปิดตาไปได้
ปิดตาไม่ได้เลยครับทุกคนปิดตาคือแบบมันมืดไปหมดเลย
<laughs> ยากเนาะ
อ่ายากเลยเราหาพิกัดอะไรไม่ได้เลยก็อาจจะยากหน่อยนะก็เล่นให้ทุกคนได้ดูกัน